บ้านน่าจะสร้างมา อ่าประมาณสองปีน่าจะได้ครับ ด้านหน้าก็เป็นศาลพระภูมินะครับ มีที่จอดรถ ครับ ก็ดีทุกท่านครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับเชียงรายขายที่ดินนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะด้านหน้าติดถนน R สาม เอ หรือบายพาสนะเชียงบายพาสถนนอาเซียนนะฮะไทยจีนลาวนะครับด้านหลังก็ติดถนนสาธารณะนะครับ พื้นที่ประมาณสองงานนะครับมีบ้านให้หนึ่งหลังนะฮะขายอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาดสดศรีเวียงฮะหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะครับผม แปลงนี้ใกล้ตลาดสดศรีเวียงนะใกล้ถนนหนึ่งหนึ่งห้าสองนะครับ เชียงรายพญาเม็งรายนะครับ เดี๋ยวก็เลี้ยวมาไม่ไกลนะครับก็เดี๋ยวก็จะเจอถนนบายพาสเลยนะครับ เดี๋ยวนี้มีชุมชนนะครับไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับไม่ไกลนะครับห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบสองกิโลเมตรนะครับ บนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าสองนะครับเชื่อมกับถนนบายพาส R สาม เอ นะฮะ ไทยจีนลาวนะครับซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ด้านหน้าติดถนนบายพาสด้านหลังติดถนน อีกด้านหนึ่งนะถนนในหมู่บ้านถนนดำนะฮะ ก็พื้นที่ประมาณสองงานอยู่บ้านศรีเวียงตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ขายยกแปลงนะสองล้านสองแสนบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ บ้านจะสวยแค่ไหนนะฮะ ทางมาถึงแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะติดถนนด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ นี่ครับบ้านนะฮะ บ้านเป็นบ้านปูนหนึ่งชั้นนะครับ พื้นที่สองงานนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่เปล่าเปลี่ยว ด้านหน้านี้เป็นรั้วซีเมนต์นะครับ อ่า รั้วคอนกรีตนะฮะ บ้านน่าจะสร้างมา อ่า ประมาณสองปีน่าจะได้ครับ ด้านหน้าก็เป็นศาลพระภูมินะครับ มีที่จอดรถ กระบะหนึ่งคันนะฮะ ด้านข้างก็ติดที่สวนของชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวพวกที่พังนี่แหละ
มันมันมีสองสองใบอะพี่
ครับ
คือใบนี่ใบสวนบ้านนี่อยู่นี่นะรักนี่นะเจ็ดสิบสี่ตารางวานะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ใบนั้นมันตึงจริงๆมันรวมหมดแล้วสองร้อยสิบเจ็ดตารางวาเนาะ
อ่า สองใบเนาะ
ครับสองใบ
สองร้อยสิบเจ็ด
ทั้งหมดนะสองแบงค์นะ
สองร้อยสิบเจ็ดตารางวาเนาะ
ครับผม
ตั้งหน้านี่กี่กี่ตารางวาก็
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่เนาะ
ครับ
มีสิ่งปลูกสร้างสองหลัง แล้วตั้งหลังนี้เป็นเห็นน้อยหนึ่ง
ตอนหลังนี่เดี๋ยวร้อยสาม
ด้านหลังนี่ถึงไหนครับไอ้ โอ้คนขายยกมดกะ ก็ยกมดนะกะ
สองแล้วขายก็นี่ได้
สองล้านสองอ่ะ ปีนู้นอ่ะ
มันเอาข้างให้พี่
ฮะ
ทะลุหน้าพุ่นนะ
เออ
ครับ
อ๋อ อันนี้ตะแมนกะ
ถึงพูดเลยครับถึงที่เจนหน้า
แต่ว่ามันต้องไปรีวิวนอกคนมานะ
อ๋อเออมันออกได้เนาะ เดี๋ยวก่อน ประตูนี่มองออกได้กะ
ออกพี่ครับพี่
แล้วก็เจ๋ไหม
ครับอืม
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินเข้า
เอาทางไหน อ่ะ อันนี้ฮะ ก็มีสองโฉนดเนาะ กี่ปีเพื่อนโฉนดเดียวอย่าง
ครับ
โฉนดเดียวมัน
เออเป็นใบเก่าก็
มันแบ่งเป็นสองอันเนาะ
โฉนดเนี่ย มันบ่จะได้แบ่งเดี๋ยวเราโฉนดเดียวได้มาตะกี้ถูกแล้ว
อ๋อ ถูกแล้วเนาะ
อ่ามันเพราะมันติดถนนสองด้าน
เนี่ยแก้วกุญแจครับเนาะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
อ่าครับ หน้ากว้างตัวใดก็สิบ
สิบสิบห้าเมตรครับ
สิบห้า หน้ากว้างสิบห้าเมตรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโครงสร้างเก็บอุปกรณ์เนาะ ด้านหลังติดถนนบายพาส อาร์ สาม เอ นี่ก็มีห้องน้ำ คล้ายๆบ้านสวนเนาะ สองล้านสองแสนบาท ติดถนน อาร์ สาม เอ ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปผม
อะไรหายปอหามุม
<laughs> ผมถ่ายวิดีโอหมดละ
อุ๊บเรียกว่า
<laughs> เกี่ยวเกี่ยวห้องนอนได้นี่
อ๋อมันมีหนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำครับ
หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำ
ครับ
ไปเดี๋ยวเขาไปนอกคนเดียวทำเนี่ยก็มามกำก็ก้อยมาอันนี้
มันเดินอ้อมบ้านหลังนี้ก็ได้นะ
เดินเดินไปก็ได้ปะ
เดินอ้อมนี่ก็ได้อ้อมบ้านหลังนี้ก็ได้ครับ
ไป
เดี๋ยวผมเข้า
เดี๋ยวเราไปดูส่วนของที่ติดถนนบายพาสกันฮะ ความยาวน่าสักเท่าไหร่นี่หกสิบห้าเมตรดีกว่า
ลึกตัวได้เนี่ย
ตรงข้ามมันก็จะเป็นที่ของชาวบ้าน เออบ้านสวนนี่อยู่ไหนนี่
ลงบุญ
มันขายด้วยกะ
ขาย
เนี่ยนะข้างติดบ้านสวนนี่ โอ้ถ้าสองแป้งขายตรงกันเลยงาม
เขาขายสามล้านหกอ่ะ
นี่นะ
เออเนี่ย
ส่วนพื้นที่ด้านหลังนะฮะที่ติด ที่ติดกับถนนบายพาส อาร์ สาม เอ นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือด้านหลังของ ที่ดินนะครับ สองงานนะกว้างสิบห้าเมตรนะครับยาวหกสิบห้าเมตรนะฮะ เดี๋ยวดูหลักหลักหมุดกันนะครับ
แปด แปดสองหนึ่งสี่
นี่คือหลักแดนเนาะหลักแดนด้านหลังของโฉนด
แปดสองหนึ่งสี่ นี่
ตรงไหนฮะนี่ไง อ๋อนี่หลักหมุด
นี่ตรงนี้
นี่เบรกเขตทางหลวงแล้วเนาะ
ครับที่ทางหลวง
นี่ฮะหลักหมุด
นี่ผมเราว่าเป็นไงข้างล่าสุดแล้วทางหลวงก็มาเซ็น
เซ็นแล้วนะ
เซ็นรับทราบด้วยกันครับครับที่ดินยังใช้นะครับ
อืม ครับ
ตัวพุ่นรู้ไหม
อันนี้ก็ตรงตรงไปถึง
ครับผมนาหมดเลยครับ
อ๋อถึงนู่นเนี่ยที่ไอ้จะไคนี่เหรอ
อ๋อให้ครับ
ตัวซักนี่เหรอ
สื่อสื่อหัวครับ
ฮะ
สื่อหัวครับสื่อหัวที่เขากอนะครับ
อ๋อ ตรงไปเลยเนาะ
เดี๋ยวให้ดูครับ
ครับ
สิบห้าเมตรนะครับ
นี่ สิบห้าเมตรหลังหน้าก็สิบห้าเนาะ
กว้าง ครับผม
นี่ก็ยาวตรงไปเท่เนาะ
ครับ นี่เป็นเขตทางหลวงนะครับ
ด้านหลังนี่ถนนยังไม่เสร็จเนาะ
ครับกำลังสร้าง
ได้จะเทจะหลับ
สร้างสะพานนะฮะเริ่มเริ่มสร้างสะพานแล้ว
เริ่มทางสะพานละ
แต่พูดเขาติดไฟแล้วหมดแล้วเหรอครับ
ครับ
สร้างนิ่ง สวยงามนะ
อันนี้คืออีกด้านหนึ่ง
อันนี้ครับ
อ๋อนี่หลักหมุด
หกเจ็ด ห้าสาม
เท่าไหร่นะ เจ็ดเลยนะ
หกเจ็ดห้าสาม
หกเจ็ดห้าสามหลักหมุดนะแล้วก็ตรงไปตรงนี้ ตามแนวต้นกล้วยนี่ฮะ ถึงบ้านเนาะ โอเค อันนี้โถมแล้วหมดแล้วเนาะ ถ้าเป็นร้านกาแฟกันเนี่ย อืม
เม็ดก่อนนะ
อืม
สาวคนกำลังว้าง
อ๋อสร้างสะพานนี่นี่ เนี่ยกำลังสร้างสะพานนะ
สวยโอเคมันจะมี
ถ้าตรงไปก็จะไปเชียงของนะครับ หนองหลวง ผ่านหนองหลวงไปเชียงของ พญาเมงราย ขุนตาล ห่างนี่อันนี้ห่างจากตัวเมืองกี่กิโล
สองกิโลครับ
ที่สองกิโล
สองกิโล
อันนี้ก็ห่างจากอ่าอย่างสันติบุรี
สันติบุรีครับ
กี่กิโลเนี่ยมาถึงสองโล
ครับ
สองกิโล สันติบุรีครับ เนี่ยบ้านที่จะขายอยู่ตรงนี้ กว้างสิบห้าลึกหกสิบห้านะฮะ สิ่งปลูกสร้างมีหนึ่งหลังมีบ้านนะฮะ แล้วก็ด้านหลังนี่เป็นที่เก็บไม้นะ
เดี๋ยวไปถ่ายในบ้านให้หน่อยเนาะ ในบ้านข้างสถาน
อ๋อสร้างห้องน้ำขนาด
โอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับ เรามาดูส่วนของตัวบ้านกันนะครับ นี่ก็ส่วนไว้เก็บของฮะ นี่ก็เป็นห้องครัวห้องเก็บของ มีตู้เย็น อะไรให้เนาะ ของในไอออหมดเลยเหรอ
นี่ครับ
ของในไอออหมดเลยนะ
เอาหมดเลยครับ
ตุนบ่บ่หึ้งเนาะ
ครับนี่คันอุ่นก็พัดลมกับล่าง
อ๋อนี่คล้ายๆเป็นร้านเนาะ
ครับมันก่อนบ้านเก่า
ตอนแรกจะเปิดเป็นร้านนี่นี่
ก่อนบ้านเก่าผมเป็นประตูม้วนนะพี่ก็เลยเสียดายมันเลยมาไว้นี่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
คล้ายบ้านประตูม้วนนะ
ครับ
เก็บเป็นที่เก็บของซะละ มันจะมีหนึ่งห้องโถงห้องหน้าร้านห้องครัวแล้วก็หนึ่งห้องนอนนะ
ห้องน้ำมีสองห้องข้างนอก
ห้องน้ำสองห้อง
ข้างนอกหนึ่งห้องในหนึ่ง
อันนี้ส่วนของ ห้องนอน นี่ห้องนอนนะครับ มีพัดลมให้ไม่มีแอร์นะครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นเลย
เพดานก็โอเค บ้านนี้สร้างมากี่ปีฮะ
สามปีครับ
บ้านนี้สร้างมาสามปีนะครับ ในส่วนของห้องน้ำ
ผมเรื่อง
ก็ยังใหม่อยู่เนาะ
ครับ
ใครไม่ได้อยู่เลย
ใครที่อยู่ครับ
อืมบ้านนี้ โอเคครับปิดได้
ครับ
หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำ
นั่นหรอกก็มี
นี่ก็คือที่เป็นที่เก็บไม้นะครับเลี้ยงไก่ นี่ส่วนห้องห้องน้ำด้านหลัง ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ นี่ครับในส่วนของด้านข้าง